สวนสมุนไพรไทยหมอเณรจัดพิธีไหว้ครูแบบโบราณดั้งเดิม โดยก่อนหน้านี้สวนสมุนไพรได้ประกาศปิดตัวไปแล้ว แต่บรรดาผู้ใช้สมุนไพรรักษาจนหาย เป็นสถานที่พึ่งกับผู้ยากไร้ ไม่อยากให้ปิด จึงได้มารวมตัวกันช่วยจัดพิธีไหว้ครู เพื่อให้สวนแห่งนี้อยู่เป็นที่พึ่งกับผู้ยากไร้ต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เดินทางไปที่สวนสมุนไพรไทยหมอเณร โดยนายชัยรัตน์นนทชัยหรือหมอเณร ชื่อดัง ตั้งอยู่เลขที่ 36 หมู่ที่ 10 ตำบลสะลงเรือ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสวนสมุนไพรที่ใช้รักษาให้กับผู้ยากไร้มานานกว่า 30 ปี ในวันนี้ทางคณะผู้ป่วยที่ได้รักษาจนหายขาด จนมีชีวิตอยู่อย่างปกติได้ไปรวมตัวกันจัดพิธีไหว้ครูขึ้น โดยช่วงเย็นที่ผ่านมาได้นิมนต์พระ 9 รูป สวดเจริญพระพุทธมนต์และช่วงเช้าได้มีพิธีเลี้ยงพระเช้า ซึ่งมีบรรดาผู้ป่วยเก่าแก่ที่หายจากการรักษาด้วยสมุนไพร ทราบข่าวต่างเดินทางไปร่วมด้วยเช่นกันเป็นจำนวนมาก สำหรับหลังจากเสร็จพิธีทางสงฆ์นายชัยรัตน์นนทชัยหรือหมอเณร ได้จัดพิธีบวงสรวงเทพยดา ตั้งเครื่องสังเวยบวงสรวงครูบาอาจารย์แบบดั้งเดิม มีมาแต่โบราณ โดยจัดเครื่องบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ เป็นการสืบทอดมาแต่โบราณ จะไม่ค่อยพบเห็นกันในปัจจุบันนี้นัก โดยเครื่องบวงสรวงจะประกอบด้วยต้นกล้วยที่ครบทั้งต้น ต้องมีใบมีรากจำนวน 5 ต้น มาตกแต่งเป็นบายศรี ด้วยการตกแต่งทั้ง 5 ต้น ใช้เวลาอยู่หลายวันจึงจะเสร็จสิ้น ซึ่งคนทำบายศรีในปัจจุบันไม่มีแล้ว งานนี้หมอเณรต้องทำเอง และถือว่าต้นกล้วยนี้เป็นขันธ์ห้าของผู้ที่เล่าเรียนวิชาแพทย์แผนไทยในสมัยโบราณ นอกจากบายศรีที่ทำจากต้นกล้วยทั้งต้นแล้ว ยังต้องมีบายศรีปากชาม รวมอยู่ด้วย และสิ่งของที่ใช้ทำการไหว้ครูในสมัยโบราณ จะต้องครบ 12 ชุด ดังนั้นบายศรีปากชามก็ต้องใช้จำนวน 12 ชุด อาหารหวานคาวก็จะต้อง 12 ชุด ตั้งแต่หัวหมู ไก่ เป็ด กุ้ง ปู ปลา และอื่นๆอีกมากมาย มี 12 ชุดทั้งสิ้น จากการสอบถามนายชัยรัตน์นนทชัย ได้ชี้แจงว่าในยุคโบราณการแพทย์แผนไทยเป็นเรื่องของจิตวิญญาณ ทางเวทมนต์คาถา ทางด้านไสยศาสตร์ ดังนั้นจะมีผู้ที่เล่าเรียนมา จะต้องจัดพิธีไหว้ครู เนื่องจากครูบาอาจารย์จะมีจิตวิญญาณของเทพรวมทั้งพระเกจิที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงบรมครูการแพทย์แผนโบราณ ซึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้ตรัสรู้ด้วยจิตวิญญาณ โดยเฉพาะบรมครูฤาษีทั้ง 108 ตน อยู่ในการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยมีจิตวิญญาณ ซึ่งแตกต่างกับการแพทย์แผนปัจจุบัน ซึ่งผู้ที่เรียนวิชาแพทย์แผนไทยจำเป็นจะต้องไหว้ครู เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเอง หากไม่ไหว้ก็จะไม่เป็นสิริมงคลกับผู้ที่เล่าเรียนวิชาเหล่านี้มา อาจถึงขั้นเจ็บป่วยหนักได้ ซึ่งเรื่องนี้มีความเชื่อถือสืบทอดกันมาแต่สมัยโบราณ ดังนั้นแพทย์แผนไทยจึงต้องมีการจัดไหว้ครูกันทุกปี นายชัยรัตน์นนทชัยกล่าวต่อว่าพิธีเช่นนี้ ในยุคปัจจุบันนั้นเชื่อว่าพิธีการจัดไหว้บรมครู เช่นนี้น่าจะไม่มีใครทำให้เห็นอีกแล้ว แต่ตนเองยังต้องยึดถือแบบโบราณเช่นนี้ไว้ เพื่อสืบทอดประเพณีเอาไว้ให้ชนรุ่นหลังได้เห็นกันต่อไป สุดท้ายหมอเณรฝากพูดถึงโรคที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งโรคเหล่านี้ได้เกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ในสมัยโบราณ แล้วก็กลับมาเกิดใหม่ในยุคปัจจุบัน การแพทย์โบราณไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด -19 หรือโรคไข้กาฬ โดยเฉพาะโรคฝีดาษที่เกิดขึ้นกับลิง ซึ่งโรคเหล่านี้เป็นโรคในสมัยโบราณทั้งสิ้น
คือการไหว้ครูเนี่ยหลักของโบราณนะครับ การแพทย์แผนโบราณเนี่ยมันเป็นเรื่องการแพทย์ของจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็ทางเวทมนต์คาถาเนี่ยนะครับทางด้านไสยศาสตร์เนี่ยนะครับ คนที่เรียนมาเนี่ยจะต้องไหว้ครูบาอาจารย์นะครับ เพราะครูบาอาจารย์จะมีทั้งวิญญาณของเทพแล้วก็เกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ ที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็มีบรมครูการแพทย์แผนโบราณเนี่ยครับ พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะท่านตรัสรู้ท่านขึ้นญาณนะครับ แล้วก็มีพระฤาษีนะครับ พวกนี้การแพทย์ที่สร้างขึ้นญาณทั้งหมดนะครับ ก็มีจิตวิญญาณนะครับ พวกการแพทย์พวกนี้มันไม่ใช่การแพทย์ปัจจุบันนะครับ จำเป็นต้องไหว้ครูนะครับ ถ้าไม่ไหว้มันจะไม่เป็นสิริมงคลกับตัวบุคคลที่เรียนนะครับ อาจจะเจ็บป่วยเลยนะครับ มีความเชื่อถือมาตั้งแต่โบราณนะครับ ต้องไหว้กันทุกปีนะครับที่เรียนมาครับ คือเกจิอาจารย์ต่างๆ ที่ผมเรียนมาเนี่ยได้ เสียไปหมดแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าวิธีแบบนี้จะไม่มีใครทำแล้วนะครับ เพราะมันเสียไปหมดแล้วเกจิอาจารย์นะครับ ก็คงจะแตกต่างกันนะกับที่เขาทำครับ ก็ จริงๆอ่ะ ผมก็ไม่อยากจะไปฝากลูกศิษย์ลูกหาแต่ว่าผมอยากจะพูดของเรื่องโรคที่กำลังระบาดหรือโรคระบาดเนี่ยนะครับ มัน เรื่องนี้คือพวกยาโบราณเนี่ยมันเป็น โรคพวกนี้มันเกิดมาแล้วในอดีตนะฮะมันกลับมาเกิดใหม่ในปัจจุบันนะครับดังนั้น การแพทย์เนี่ยอย่างไข้กาฬเนี่ยหรือโควิด หรือว่าโรคที่ ทุกอย่างที่กำลังระบาดเนี่ยมันเป็นโรคสมัยโบราณทั้งหมดนะฮะตอนนี้การแพทย์แผนโบราณเนี่ย ถ้าคนที่เรียนเนี่ยจะต้องไหว้ครูนะครับจะคุ้มครองไม่เจ็บป่วยนะครับ